คอมมิงหรือคอนนิงวี มันคนละ feel อะ รู้สึกยังไงตอนปันตอนปันตอนถ่ายรูปปันเจนิส ทุกคน คือจะบอกว่า ตอนแรกอะถ่ายรูปกับ รุ่นพี่ปันอยู่ใช่ไหมถ่ายสองคนอย่างนี้แล้วรุ่นพี่เจนนิสก็เดินเข้ามาข้างหลังแล้วก็ยิ้มด้วยดิลูกหนูก็เลยแบบว่าขอถ่ายรูปเขาสองคน แบบสองคนพร้อมกันแบบว่าขอถ่ายรูปแบบว่าแค่สองคนได้ไหมคะแบบไม่ต้องมีฟอร์อะไรเงี้ยเขาก็บอกอ๋อโอเคโอเคแล้วแล้วรุ่นพี่เจนนิสก็พูดว่าอ้าวมาถ่ายรูปด้วยกันอยู่ดีๆแล้วก็อะไรนะ อยู่ดีๆก็ได้ตากล้องซะงั้นอะไร something แล้วพอทีนี้เขาก็จัดท่านั้นเองทุกคนหนูไม่ได้บังคับหนูไม่ได้อะไรเลยทุกคนคือแบบ นี่แหละคิดว่าตัวเอง ลงเรือที่ปันที่เจนนิสค่ะเขาเรียวมากมากอ่ะเขาน่ารักทั้งคู่เลยเขาแบบว่า
เขาเรียวมาก เขาเรียวมาก
friendly ทั้งคู่ตอนตอนแบบว่าเห็นเขาซ้อมตอนที่เต้นคู่กันตอนแรกอะนั่งอยู่กับติตาแล้วอยู่คนเดียว
แค่หนูก็คิดว่า
ติตา
หนูก็เห็นว่า
เขาอยู่คู่กันติตาแบบ
ไปกันงานกันเลย
เขาเรียวมากอะทุกคน เรือบินเรือเหาะได้
จริงแบบ
แบบไม่ไม่ไหวอะคือทุกคนคือหนูไม่ได้บังคับให้เขาทำนะคือเขาทำของข้าได้เขาทำของเขาเองแล้วหนูรู้สึกว่าตอนแรกอะหนูอยากจะเก็บไว้ดูคนเดียวแต่ก็
เขาทำเอง
นี่นี่ง่ายเราจะไปเราต้องเป็นแรงขับเคลื่อน
คันไม้คันมือเนาะ
ที่ทำให้ใช่ใช่ทุกคนแล้วหนูก็รู้สึกว่าแต่หนูก็แอบกลัวว่าเขาจะว่าเราไหมนะแต่ว่าไม่ทันแล้วทุกคนเราส่งไปแล้วอืมก็ขอให้ทุกคนแบบว่า
ของเรือเรือนี้
ถ้าเขามาว่าหนูก็ช่วยปกป้องหนูด้วยนะทุกคน
เขาก็แบบให้ยืนถ่ายรูปคู่แบบว่ารูปพี่อะแบบว่ามีหนูแล้วก็มีพี่เจนนี่พี่ปันอะไรเงี้ย
พี่ อ๋อใช่ใช่ใช่ ฟินเนาะฟินเนาะ
แบบ complete ในการเป็น ลงเรือเนี้ย
เขาประกาศแต่งงานกันนานแล้วเฮ้ยรู้แล้วในทุ่งปลาใช่ไหมล่ะดูบ่อยมากคลิปนั้น ตั้งแต่สมัยไม่เข้าวง
ฟอร์จูนเมาแซบอะไรอ่ะจริงเปล่า ไม่ได้แล้ว ใช่ตลกมากเวลาเด็กซีเดมมาคุยด้วย ก็คือ ทุกคนเด็กกว่าหนูเกือบหมดเลยก็คือเวลายืนใช่ไหมเด็กซีเดมจะชอบล้อมเป็นวงนี้แบบจริงจังแบบว่ามาล้อมรอบตัวเราเลย ตลกน่ารัก จริงๆก็เหมือนเขายังอยากถ่ายรูปเป็นเยอะแต่ว่าซีเดมต้องรีบกลับวันนั้นก็เลย เมาแค่บางคนที่แบบว่ายืนอยู่หลังเวทีด้วยกันอะไรอย่างนี้
เป็นไงบ้าง จะบอกว่าหนูได้ถ่ายรูปกับน้องฟอนอย่างนี้ด้วย สมมตินี่คือน้องฟอนก็กอดคอน้องฟอนอย่างนี้ด้วย แล้วก็อ๋อแล้วก็มีรูปฟิล์มที่ถ่ายกับรุ่นพี่มาบ้างบางคน ใช่ เพราะตอนนั้นเหมือนฟิล์มจะหมด อืม ได้เลยเดี๋ยวไว้เอาลง ฟอบอกรักพี่แจ๊คให้หน่อยได้ไหม บอกในกรี๊ดได้ไหม บอกในกรี๊ดได้ไหม บอกตรงนี้เดี๋ยวเผื่อหนูต้องบอกทุกคนเลย ลงให้ดูหน่อยได้นอนนอนนอนล่ะ นอนนอนนอนหรอ
อยู่ด้วยกันตลอดเวลาค่ะ
ใช่เขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาค่ะทุกคนแอบแวะไปดูคลิป greeting หนึ่งมาแล้ว เหลือสองคลิป จะทำให้ดีกว่าเดิมนะคะ นอนนอนนอนแต่หนูรู้สึกว่าอ๋อตอนถ่ายรูปกับพี่เนยคือพี่เนยน่ารักมากเลยแบบว่าถ่ายอยู่แล้วพี่เนยก็แบบได้ค่ะแต่รูปละห้าร้อยนะอะไรเงี้ยน่ารักมากมีถ่ายรูปเองกับพี่เนยมาด้วยเพื่อนๆเขาขอทุกคนมาวิง
เฮ้ย
เน่
ได้อยู่แล้ว
มาวิง please อยากได้วิงใน greeting ด้วยคน
จริงแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมันวิ่ง แล้วทุกคนมาวิ่งแล้วขอซื้อเอาตัวให้นี่เข้ามาแล้วหนึ่งสองสาม สามแน่
วิ่งสามครั้ง
move on จากคนไม่ได้เอ้ยมีสามครั้งนะคะ
ใช่สีมันจะดูเยอะไปนะ
ใช่ วิ่ง นี่มันมันยากมากเลยนะเนี่ยข้างนี้ทำไม่ได้
ต้องทัชคิว
ทุเรศรสจริงๆยักยักไม่หรอเฮ้ยพี่ยักได้อยู่
พวกเราอะ
จริงเหรอ
ยังข้างเดียวไม่ได้
นี่ยักข้างเดียวอยู่
มันจะจัง
นี่
ยักยักเขี้ยว
อะไรกันครับเนี่ย
มุกไม่ออกพี่
ตาเป็นไรตาเป็นแฝดยายครับผม